สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่า Shyarly ฉลามสาวผู้ทำนายอนาคตได้ ตัวละครจาก Anime One Piece Shyarly หรือ มาดาม Shyarly เป็นนางเงือกฉลามครีบสั้นมาโค ที่อาศัยอยู่บนเกาะมนุษย์เงือก เธอเป็นเจ้าของร้าน Mermaid Cafe และเป็นน้องสาวต่างมารดากับ Arlong เธอเคยเป็นหมอดูแต่ก็เป็นแค่อดีตเพราะเธอเลิกทำนายอนาคตไปแล้ว รูปร่างและลักษณะ มาดาม Shyarly เป็นนางเงือกตัวใหญ่ เธอมีผมสั้นสีดำปิดบังด้านขวาของใบหน้า ทาเล็บสีม่วง ลิปสติกสีแดง และดวงตาสีฟ้า รูม่านตามีลักษณะแบบเดียวกับของฉลาม เมื่อเธอโกรธดวงตาของเธอจะยิ่งดูน่ากลัวและเธอยังแสดงให้เห็นฟันที่แหลมคม หางของเธอเป็นสีน้ำเงินเข้ม ด้านหลังหางเป็นสีขาว ครีบหางมีลักษณะรูปร่างคล้ายพระจันทร์ เธอสวมเสื้อฮู้ดสีม่วงที่ติดกระดุมเพียงเม็ดเดียว เผยให้เห็นทรวดทรงและหน้าท้องยังมีสร้อยเป็นเครื่องประดับอยู่รอบเอว ปกติจะเห็นเธอสูบไปอยู่เสมอ และตอนเป็นเด็กเธอก็สวมชุดคลุมที่มีลักษณะเดียวกับชุดในปัจจุบันของเธอ บุคลิกและนิสัย มาดาม Shyarly เป็นผู้หญิงที่ใจดีมาก เธอให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเช่าห้องเพื่อดูแลซันจิ แม้ว่าลูกเรือกลุ่มนี้จะเอาชนะพี่ชายของเธอก็ตาม เธอยังให้แคมมี่ได้หยุดงานเพื่อที่เธอจะได้ใช้เวลากับเพื่อนๆของเธอ เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ชอบการหยาบคาย หรือคำหยาบเพราะเธอโกรธมากเมื่อลูฟี่ถามว่านางเงือกอึกันบ้างหรือไม่ แม้ว่าเธอเป็นผู้ทำนายอนาคตได้ แต่มาดาม Shyarly ก็ไม่อยากจะใช้ความสามารถนี้เท่าไหร่ เนื่องจากภาพที่เธอเห็นล่วงหน้าส่วนใหญ่มีแต่เรื่องเลวร้าย เธอจึงคิดว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่รู้จะดีกว่า ความแตกต่างจากพี่ชาย Shyarly ไม่มีอคติกับมนุษย์ เธอยังสนับสนุนให้คนบนเกาะเงือกรู้จักกับมนุษย์ด้วยตัวเอง ดีกว่าเชื่อคำร่ำลือแย่ๆเกี่ยวกับมนุษย์จากคนอื่นๆ ความสามารถและพลัง ในฐานะเจ้าของ Mermaid Cafe แน่นอนเธอมีอำนาจสูงสุดในการสั่งการและตัดสินใจในร้านของเธอเองอย่างสมบูรณ์ ในฐานะนางเงือกเธออาจมีความสามารถหลายอย่างที่มีเฉพาะในเผ่าพันธุ์ของเธอที่ยังไม่ปรากฏ เธออาจมีความสามารถในการพูดคุยกับปลาหรือเรียกพวกมันได้โดยใช้คลื่นโซนาร์ซึ่งเป็นความสามารถพื้นฐานอย่างหนึ่งที่พบในนางเงือกทุกคน นอกจากความสามารถในการหายใจใต้น้ำแล้ว เธอยังมีความสามารถในการว่ายน้ำอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วที่เร็วกว่าปลาบินที่ Flying Fish Rider ใช้ อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับนางเงือกทั่วไป เธอจะอ่อนแอเมื่ออยู่บนบก การทำนาย ในฐานะหมอดูเธอมีความสามารถในการมองเห็นอนาคต เธอใช้ลูกแก้วคริสตัลเป็นสื่อในการมองไปในอนาคตและเห็นเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึง ข้อจำกัดอย่างหนึ่งของพลังของเธอคือไม่สามารถคาดเดาช่วงเวลาที่แน่นอนได้ว่าคำทำนายของเธอจะเกิดขึ้นเมื่อใด เธอทำนายได้แม่นยำ จากคำบอกเล่าของชาวมนุษย์เงือกการคาดการณ์ของเธอไม่เคยผิดพลาดมาก่อน เธอทำนายการเริ่มต้นของยุคโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ตลอดจนผลลัพธ์ของสงครามมารีนฟอร์ด เรื่องราวในอดีต ในวัยเยาว์ของเธอ Shyarly ถูกพ่อของเธอทิ้งให้อยู่กับ Arlong วัย 15 ปีในย่านมนุษย์เงือก เมื่ออายุได้3 ขวบ เธอได้ทำนายและบอกกับโกลดีโรเจอร์ว่าเจ้าหญิงเงือกจะเกิดในอีก10 ปี เมื่ออายุ4 ขวบ เธอได้ทำนายเกี่ยวกับการมาถึงของยุคโจรสลัดอันยิ่งใหญ่ และโจรสลัดจำนวนมากก็มาถึงเกาะมนุษย์เงือกในอีก1 ปีต่อมา เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ชื่อของเธอเป็นการเล่นคำว่าเธอเป็นเงือกฉลาม เนื่องจากคำว่า Shyarly ขึ้นต้นด้วยพยางค์เดียวกับคำว่า shark ที่แปลว่าฉลาม ความสามารถในการทำนายของ Shyarly เป็นแบบเดียวกันกับตำนานนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นที่เป็นนางเงือกที่สามารถทำนายอนาคตได้เหมือนกันที่ชื่อว่าอามาบิเอะ ชื่อเรียก มาดาม เป็นคำสุภาพในการเรียกผู้หญิงในภาษาอังกฤษ ซึ่งหมายถึง คุณ หรือ นาง นอกจากนี้มาดามยังเป็นชื่อเรียกสามัญทั่วไปของหมอดู วันเกิดของเธอคือวันที่ 9 กันยายน ซึ่งในญี่ปุ่นเรียกว่า วันทำนายโชคชะตา เธอเกิดวันเดียวกับ Basil Hawkins ผู้มีความสามารถในการทำนายดวงชะตาเช่นกัน แม้ว่า Shyarly เคยกล่าวไว้ว่าเธอไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเหตุการณ์ทำนายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่มีเรื่องเดียวที่เธอทำนายเวลาได้อย่างแม่นยำคือวันที่เจ้าหญิงเงือกเกิด อาหารโปรดของเธอคือชาดำกับแยมกุหลาบ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราได้นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟัง หากคุณชอบวิดีโอแนวนี้ โปรดเป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ